ครับอันนี้ก็ผู้ป่วยตู้งู กะปะ ตัวอูนวันมันเรากัด อูนวันมันมีร่องชนิด ไอ้ปันที่ว่าเปื่อยกับไอ้ตัวที่ดำๆมันกับที่ว่าปันปลาบุก แต่เนี่ยคือผู้ป่วย อันนี้คือผู้ป่วยคือ ไม่ได้โรว่าอยู่โรงพยาบาลมารัฐมาก่อนใช่ไหมพี่นะครับมันนี่ ก็ตอนนี้ก็เกี่ยวจำมันแล้วครับอันนี้ก็รักษากับหมอวันบานนี่กำลังเปิดปากเร่ จากกล้องโรงพยาบาล เนี่ยตรงเป็นน้ำมันแล้ว นี่ครับบัตเต้
โอ้
เนี่ยปิดไปอันตรายกล้อง
ตายดีเลย เจ็บ
อูกระปะ
เจ็บกัน
กับเจ็บต้นหนุนตัวนี้นะ
เจ็บมากไปแกกันเนาะ
กับตรงเปิดปากเต้
เจ็บมันเนี่ยเจ็บนี่ธรรมดา
เจ็บ กับเนี่ยกับอะไรปากเต้ได้เนี่ยครับ
เด็กไปไม่ใจปันนี้นี่
นี่บัตเต้ที่ว่ามากลางเละเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยมันตุ่งมาแล้วเนี่ย
บุ้มนะ
คือ
ปิดมันมาอยู่นี่แล้ว
กับเนี่ยคือ
บุ้ม
ปิด
บวมเม็ดแล้ว
อันตรายจากที่ว่าอูปิดกัดครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ย
ฮะ บุ้ม
เนี่ยแต่ว่าตัวเล็ได้เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยตุ่งมัดแล้ว
อืม โอ้มันเลย
กับปอมัดแล้วอีกต่อเจ้าว่าเจ้าไม่ต้องตามเลย
หนาวหนาว
ครับเนี่ยทีนี้เราต้องยอมรับกันดีว่าหน่วยต้องมาตัดนิ้วแต่แรกแล้วก็เราผลดับปิดอูแล้วก็หลักษาทำมันเต้โง่วันบานเนี่ยครับ
แกก็ เออก็หนาว
ครับ
ใต้ไว้มึงแหละเป็นก้อนตานะแยกนั่งเลยต่างหน้าหรอกนะ
ครับ
นี่เลยนั่นนะเดี๋ยวเขาพูดมันเด็กว่าเนี่ยนี่นั่งไปแล้ว
เนี่ยของปิดอู ปิดตัวเองครับนั่นดิ
ติ๊กที่นั่น
โอเคฮะนะปิดด้านหลังเหมือนแกงปิดอีกนะครับก็คือนะครับเนี่ยนั่งไปมาแล้วตรงนี้
ไม่ซื้อเรียนบอกยาแบบมันนี่เนี่ยนี่พูดตรงนี้
ครับ
นี่ไม่เดียวนี่ตาตายเนี่ยมันก็ปลาตายนี่อ่ะ
ครับ
เพราะ
โอเค
ว่าตอนที่เราที่มันไม่จะนี่มีที่พ่อมาหาที่โต
ใช่นะอันนาทีโตหน่อยก็พูดไปตุน
เอาไปกันนะ
ขึ้นมาก็เรา
อันนี้ก็อยากว่าบอกไว้นะครับนั่นเนี่ยก็งาปิดอันตรายจากปิดอูต่างๆกับตึงบวมเนื้อจะดำปิดอูไปไว้อันนี้คือปิดกระไกมันหนอล้อมถ้าเรากบเย็นได้เนี่ยมันจะเป็นตรงมันนี้เนี่ย ซึ่งเราต้องหลักษาทำมันเป้ต้องเอาปิดออก โอเคเนาะ
ตายก็ได้ ต้นนี้
แคบเหนือต้น
เจ็บว่าเจ็บว่าแกก็
เลยก็น้องด้วยดิ